สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการ CEO Talk และผมพงษ์พสุนาพรหมเป็นประจำทาง Giffarine Channel นะครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับ ที่เรามีคำตอบดีๆ จากแขกรับเชิญคนพิเศษมามอบให้กับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรามาหลายๆวันหลายๆสัปดาห์แล้ว ยังกังวลใจว่าเมื่อไหร่คำถามของตัวท่านจะถูกนำมาพูดคุยสักทีอดใจรอสักครู่นะครับ รับรองได้ว่ามีคำถามของท่านแน่นอนครับ และแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามของท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรา แต่น่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานที่ต่างประเทศมาก่อนนะครับ ในอีเมลเนี่ยเขาส่งมาเขาบอกว่าผมเคยทำงานอยู่ต่างประเทศมาหลายปี ก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยกลับมาอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็มาเปิดร้านมินิมาร์ทนะครับ เป็นมินิมาร์ทเล็กๆ
อืม
เขาเนี่ยไม่ค่อยห่วงเรื่องสตังค์เท่าไหร่ เพราะว่าเงินสำรองที่เอาไว้เลี้ยงดูตัวเอง จนถึงยามแก่ยามเฒ่าเนี่ยเขาได้เตรียมไว้ไว้หมดแล้ว แต่ปัญหาคือตัวเขาเนี่ยพอมาเปิดมินิมาร์ทเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสนุกกับมันเท่าไหร่ เพราะว่าเริ่มเบื่อพูดง่ายๆนะครับ ไหนจะต้องตื่นแต่เช้าเปิดร้านปิดร้านเช็คสต็อก แม้ว่ามีเด็กในการที่จะมาคอยช่วยขายของก็ตาม แต่ตัวเองก็ต้องทำงานเหมือนเดิม เริ่มเบื่อกับอะไรที่มัน้
ไปไหนไม่ได
ซ้ำซากจำเจ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งมีเพื่อนเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีนฮะ ตอนที่เพื่อนมาชวนเขาบอกว่าถ้าเป็นคนขี้เบื่อแบบเนี้ยน่ามาทำกิฟฟารีนนะ เพราะถ้ามาทำกิฟฟารีนเนี่ยมันสนุก แล้วโลกของเขาจะเปลี่ยนไป นี่เพื่อนบอกว่าแล้วโลกของเขาจะเปลี่ยนไป แต่ด้วยความที่ไปอยู่ต่างประเทศมานานนะครับ กับเพื่อนที่รู้จักกันคนนี้ก็ยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะ จะมั่นใจในสิ่งที่เพื่อนพูดได้ยังไง จะกลัวถูกถูกคนอื่นเขามาหลอกหรือเปล่า ที่สำคัญคือเป็นคนต่างถิ่นนะฮะ พอแต่งงานปั๊บเพื่อนก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีมีมีเพื่อนไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะแต่งงานกับคนอีกจังหวัดหนึ่ง ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าเขาควรจะตัดสินใจยังไง
โลกใบนี้จะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมากค่ะนะคะการที่คุณเปิดมินิมาร์ทแสดงว่าคุณคุณเป็นคนมีทุนสำรองนะคะซึ่งก็ก็ดีนะคะเพราะว่าจะมีคนเดินเข้าร้านแต่การที่เราเป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ทเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการทำการตลาดแบบตั้งรับ
ครับ ครับ
หมายความว่าเรารอคนเนี่ยเดินเข้ามาในร้านของเราถ้าเขาไม่เดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่มีคนแล้วก็รออยู่อย่างนั้นแต่งานของกิฟฟารีนเป็นงานตลาดเชิงรุกค่ะการตลาดแบบเชิงรุกนั่นหมายความว่าเราเนี่ยมีศูนย์ทั่วประเทศที่จะดูแลและคอยให้บริการอยู่แล้ว
ครับ อืม
ตัวคุณเองเนี่ยสามารถไปขยายงานที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เลือกเวลาได้
ครับ
เลือกทำเลได้เลือกรายได้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกใบนี้จะเปลี่ยนไปนั่นคือความจริงนะคะส่วนที่ว่าเพื่อนจะหลอกไหมนี่ก็คุณเขียนมาถามหมอทาง
ครับ
Giffarine Channel คุณก็คงรู้จักกิฟฟารีนพอประมาณนะคะเราก็อยู่มาแล้วสิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็หลักการของเราที่ชัดเจนก็คือเราเนี่ย สร้างองค์กรให้มีความสุขเติบโตด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและคนที่มาอยู่กับเราก็คือเจ้าของสินค้าที่ใช้สินค้าของตัวเองอย่างมีความสุขงานที่ทำก็คือไปชวนคนอื่นมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนเหมือนกันและดูแลเขาตามความเหมาะสมที่หมอก็พูดซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็อยากจะบอกว่างานนี้เป็นงานที่ถ้าเผื่อคุณคิดว่าคุณเบื่องานเดิมเนี่ยคุณจะสามารถลองศึกษาได้โดยยังไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกงานเดิมหรือปิดร้านก็ได้นะคะอาจารย์เอกค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้ลักษณะของของการการทำตรงนี้เนี่ยฮะคนที่มีเขาเรียกว่าไม่ได้ลำบากเรื่องสตางค์เนี่ย
อืม อืม
ลักษณะของการใช้ชีวิตเนี่ยถ้าจะทำควบคู่กับการทำมินิมาร์ทเนี่ยก็คือให้ให้เด็กดูดูร้านไปแล้วตัวเองลองจัดสรรเวลาคือพูดง่ายๆก็คือการเริ่มต้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาก็เพื่อนไม่เยอะเขาเขาจะสามารถเริ่มต้นได้ไหมครับคุณหมอ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนไม่เยอะแต่ไม่ได้หมายความไม่มีคนที่จะพูดด้วยด้วยได้นะคะและการทำงานตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นโลกที่ไร้พรมแดนนะคะเพื่อนเดินไปจังหวัดอื่นก็ก็ชวนได้นะคะนะคะอาจจะไม่ต้องเดินทางแต่ใช้วิธีการทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะอาจารย์เอกจริงไหม
อืม ครับ อ่า อ๋อคุณหมอกำลังจะบอกว่าแม้เขาจะเป็นคนจังหวัดหนึ่งแต่มาอยู่กับอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยเขาสามารถโทรศัพท์ได้
อ่า ไลน์คุยกับเพื่อนก็ได้เล่าเรื่องก็ได้แล้วถึงเวลา
คุยคุยกับเพื่อนได้ เพราะเรามีศูนย์อยู่ทั่วทุกทั่วทุกจังหวัด
ใช่ค่ะแล้วถึงเวลาจริงๆเมื่อจะต้องเจอกันค่อยเดินทางไปเจอกันก็ได้นะคะแต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคุณที่ถามมาเพราะว่าเขามีเงินน่ะแต่เข้าใจว่าเขาคงไม่มีเวลาใช้เงินนะเนื่องจากต้องเฝ้าร้านนั่นเองนะคะ
ครับ <laughs> ครับครับ
และโลกของกิฟฟารีนก็จะเป็นโลกใบใหม่ที่จะมีเพื่อนใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆที่จะทำงานด้วยแล้วก็ก็จะเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่คุณเลือกได้
ครับ
โดยร้านมินิมาร์ทก็เป็นอย่างที่อาจารย์เอดว่าก็คือแบ่งเวลาว่าช่วงช่วง prime time คือลูกค้าเยอะล่ะจะอยู่ช่วงที่กลางวันที่ว่างๆเราก็ออกมาทำงานได้ค่ะ
ครับ ครับนั่นก็คือการบริหารเวลาที่มีอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอย่าเข้าใจและอย่ากังวลว่าจะต้องชวนคนจำนวนมากๆเพราะบางทีเนี่ยเริ่มต้นจากคนเพียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองสาม คนก็สามารถสร้างเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ
สร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะเอาแค่ สองสาม คนนั่นแหละแล้วเขาเนี่ยก็ถ้าเผื่อ สองสาม คนนั้นสนใจมันต่อไปเรื่อยๆได้อะค่ะนะคะ
ครับ เอาละครับวันนี้ได้แนวทางของคำตอบไปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมลองเอาไปปรับใช้ดูด้วยนะครับเวลาของรายการเราวันนี้ก็หมดลงแล้วครับพบกับคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมและคุณหมอต้อยต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ